คุณครับเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ก็สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า คนกับสิ่งที่ไม่มีตัวตนเรียกว่าความฝัน เอาสองสิ่งนี้มารวมกันเรียกว่าความฝันที่มีตัวตน ผมโอโอภาสหอมนันนะครับขอบคุณมากครับ นะครับ แล้วก็ขอบคุณ โค้ชผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจ คุณต้ายิ่งเชษฐ์ตันติสุริพร คุณพลอยรัชนิกุลชนะสงครามนะครับ ลืมแนะนำตัวไปอีกนิดหนึ่งคือรหัสรักของผมก็คือคุณอัชราหอมนานคนนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ นี่เก่งมากๆ วันนี้วันที่15 Legacy เอ้ยวันที่16 Legacy ออกแล้วว่าคอมมิชชั่นออกเท่าไหร่ภรรยาผมรู้คนแรกเลย <laughs> รู้ก่อนผมอีกนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสไลด์ผมกดไม่ไปนะครับ มาแล้ว เพื่อนๆในนี้ใครเคยเจอผมครั้งแรกบ้างครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเจอยังไม่รู้จัก ผมอาจจะแนะนำตัวก่อนแล้วกันเนาะว่าจริงๆแล้วก่อนที่ผมจะมาทำ Legacy ครับผมก็ทำกิจการเป็นเจ้าของโรงงานเล็ก ๆ เป็นโรงงานแปรรูปอาหารทะเล ที่มีแพปลาอยู่มหาชัยนะครับ ก็นี่บ้านหลังเล็กๆของผมฝั่งซ้ายเนี่ยคือบ้าน2ชั้น ฝั่งขวาเนี่ยเป็นห้องครัวกับโรงจอดรถ รถผมมีอยู่ประมาณ11คัน แล้วก็รถ6ล้ออีก1คันนะครับ แล้วก็ไอ้รถที่จอดข้างหน้าเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์นี่คือรถของคนงานที่บ้านผมเองนะครับ ตอนที่ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจาก230ไป300นี่ผมถึงกับเฮือก กัดแทบจะกัดลิ้นกันเลยนะครับ ก็ตอนนั้นก่อนนั้น ผมทำ ในหน้าสังหาริมทรัพย์ด้วยแล้วลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับ ก่อนที่มาเจอ Legacy เนาะแต่ผมเป็นหนึ่งคนที่ล้มเหลวในการดูแลสุขภาพ ผมได้เจอโปรเจกต์ Reborn จากโค้ชต้าโค้ชพลอยนี่แหละครับทำให้ผมได้สนใจธุรกิจนี้ว่าเฮ้ย ถ้าเราเปลี่ยนแปลงเป็นผลลัพธ์อ่ะมันก็น่าจะน่าสนใจนะ แต่ตอนนั้นน่ะผมไม่ได้มีเพื่อนเยอะ ผมมีเพื่อนในมือถือประมาณ60กว่าคนใน Facebook ผมมีประมาณ100กว่าคนเอง แต่ผมแค่เชื่อมาก่อนว่า เราน่าจะทำได้จากการเปลี่ยนแปลงเป็นผลลัพธ์นะครับ ผมทำงานแต่อายุ19ไม่เคยขอเงินคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับ แล้วก็ ผมก็ได้มีโอกาส ซื้อบ้านหลังนี้ในมูลค่ารวมต่อเป็น4,600,000 บาทนะครับ ผม2เดือนแรกผมไม่ได้ ใช้เงินจาก Legacy จ่ายนะครับ แต่ทำ Legacy ได้ประมาณ2เดือน หลังจากนั้นผมใช้เงิน Legacy 100% จ่ายบ้านหลังนี้ แล้วผมตัดบ้านหลังนี้ไปละ3ล้านบาท เหลืออีกประมาณล้านเดียวที่จะหมดแล้ว ผมว่าเพื่อนๆอยากได้แบบนี้ไหมครับ ถ้าอยากได้กด8888หน่อยเนาะ บางครั้งครับ เราอาจจะต้องมาถามตัวเราเองก่อนว่าวันนี้ครับ เรามี เป้าหมายชีวิต มีเป้าหมายที่ เป้าหมายชีวิตเราคืออะไร แต่สำคัญคือเป้าหมายชีวิตเราอะเรามาเปลี่ยนเป็นเป้าหมายทางธุรกิจ เพราะอะไร เพราะว่าเป้าหมายทางธุรกิจอะครับ มันจะรู้แล้วว่าตำแหน่งทางธุรกิจเรามีรายได้ประมาณเท่าไหร่เพื่อให้ถึงเป้าหมายของชีวิตเรา ผมว่าอันนี้สิ่งสำคัญนะครับ เพราะธุรกิจ Legacy ไม่มีเจ้านายไม่มีลูกน้อง มีแต่เป็นเจ้าของกิจการ มีแต่ partner ซึ่งกันและกัน ผมว่านี่คือการตั้งเป้าหมายชีวิตเลยนะ ผมเป็นหนึ่งคนที่รู้จักการตั้งเป้าหมายชีวิตตั้งแต่อายุ 30 เพราะว่าเนื่องจากตอนนั้นผมก็อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง เขาบอกว่าการตั้งเป้าหมายชีวิตโดยที่กำหนดระยะเวลา ทำให้เรารู้ว่าเราต้องทำอะไร โดยใช้เครื่องมืออะไรถึงจะถึงในระยะเวลาแบบนั้น ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นภาพนี้ครับ วันนี้ เพื่อนๆทุกคนรวมกระทั่งผม อาจจะเป็นท่อนซุงท่อนนี้ แต่วันวันหนึ่งเราอาจจะเปลี่ยนมาเป็นไม้แผ่นนี้ก็ได้ ไม้แผ่นนี้มันเกิดจากอะไร ไม้แผ่นนี้มันเกิดมาจากอะไร เพื่อนๆคิดว่าเกิดจากอะไรครับ จริงๆไม้แผ่นนี้ แล้วเปลี่ยนมาเป็น ฝาผนังที่สวยงามแบบนี้ได้ เพราะเขาสกัดสิ่งที่ไม่ใช่เขาออก มันจะถึงสวยงามแบบนี้ได้ วันนี้การที่เราจะมีรายได้หลัก 50,000 100,000 300,000 เราแค่ตัดส่วนที่ไม่ใช่ส่วนที่มันไม่ใช่อ่ะ ออกไปแล้วสกัดเก็บส่วนดีไว้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทนทานการถูกสกัดไปเรื่อยๆเราก็จะมีภาพที่สวยงามแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ใช้กระบวนการต่างๆที่สำคัญคือมันพี่ทอมก็มีคู่มือเคโดขึ้นมา ผมชอบคู่มือเคโดเล่มนี้มากๆเลยนะครับ เป็นคู่มือที่ทำให้สร้างธุรกิจ แบบระยะยาวได้ด้วย แล้วทำให้เราทำธุรกิจแบบ ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ถ้าเราทำถูกต้องผมให้ความสำคัญเรื่องการถูกต้องมากๆนะครับ เคโดวันนี้ผมจะพูดในหัวข้ออะไรเรื่อง 4S 4S เนี้ยอาจจะเป็นศัพท์ของทางเทคนิคนิดหนึ่งแต่อยากให้รู้ไว้แล้วกันเนาะว่า 4S มีอะไรบ้าง S แรกคือ study คือการเรียนรู้S ที่2คือการขาย S ที่3คือการสปอนเซอร์การขยายทีม S ที่4 คือการสนับสนุนทีม ผมอยากให้เห็นเรื่องการ S แรกก่อนเรื่องการเรียนรู้ ผมเป็นหนึ่งคนที่มีลูกสาวผมอะเรียนเทอมละ 19,900 บาท แต่ผมใช้ RP แรกหมดเลยนะของ Legacy เพราะว่าการให้การเรียนรู้ทำไมผมให้ความสำคัญ ลูกสาวผมจ่ายเกือบ 20,000 ยังไม่ได้เงินกลับคืนมาเลย Legacy อ่ะไม่ได้จ่ายค่าเรียนรู้เลยด้วยซ้ำแต่เราสามารถเรียนไปฝึกงานไปได้เงินไปผมถึงให้ความสำคัญเรื่องการเรียนรู้ ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นตอนสมัยที่ผมทำใหม่ๆเลยนะทำใหม่ๆคือผมทำแพปลาต้องตื่นตี 3 ขับรถไปมหาชัยเนี่ยผมอะฟังลิงก์ของพี่ทอมเมื่อก่อนไม่ได้มีลิงก์ของ Victor Channel อะผมฟังลิงก์พี่ทอมต่อลิงก์นะ1ชั่วโมง ผมฟังแบบนี้ทุกวัน ขับรถไปมหาชัย1ชั่วโมงกลับ1ชั่วโมงวันนั้นอะ ทุกวันเมื่อก่อนผมขับรถไปกลับมหาชัยวันละ 2-3 รอบผมก็จะฟังได้ประมาณ 3-4 รอบนะครับผมฟังเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นในเวลาที่ผมฟังตี 5ตี 3ตี 5 8โมงเช้าตี 3ตี 5 8โมงเช้าผมฟังแบบนี้ทุกวันเพราะว่าผมไม่ได้เก่ง แต่ผมพยายามไม่หยุด นะครับและผมเรียนรู้โดยอีกอย่างหนึ่งคือผมเรียนรู้ใน Academy หรือ Academy ออนไลน์เนี่ยสิ่งสำคัญเลยผมเป็นหนึ่งคนที่เรียนรู้ใน Academy ที่โค้ชไม่เคยตามผมเลยตลอดเกือบ4ปี ผมว่านี่คือสิ่งสำคัญและสิ่งที่แตกต่างของเรื่องรายได้นะเพราะว่านี่คือความรับผิดชอบของตัวเราเองนะครับเราอยากมีรายได้เอาจริงถ้าเรามีลูกอะถามจริงลูกเราบอกว่าโอ้ยไม่อยากไปเรียนเลยลูกบอกว่าไปเรียนก็ไม่เห็นได้ตังค์เลยถามจริงเราจะดุลูกไหมอะ ผมว่านี่คือสิ่งสำคัญนะครับผมไป Academy ครั้งแรกเนี่ยดูพี่จากับพี่เมฆดิยังอิ่มๆอยู่เลยในรูปนี้มีใครมีพี่จอยดูดิหน้าอิ่มไหม <laughs> แล้วรูปน้องออยนี่คือ Academy ครั้งแรกๆที่ผมไปนะ น้องออยเคยเห็น work plan ที่ผมจดอ่ะผมจด work plan เล่มแรกผมเขียนเลยวันผมยังจำได้เลย น้องออยเป็น top star ขายของเก่งผมวงไว้เลยเป็นไอดอลอะไรที่ทำได้ผมจะทำช่วงสำคัญที่สุดในการเรียนรู้ของ Academy คือช่วง Top Star เพราะผมจะเรียนรู้จากคนที่ทำได้นะครับเนี่ยถ้าไม่เห็นผมเดี๋ยวผมวงกลมให้ด้วย <laughs> นะครับไม่น่าเชื่อหน้ากลมมากเลยตอนนั้น fat ประมาณ30ตอนนั้นน่าจะลงมา26 26 27% แล้วนะครับและผมก็เป็นหนึ่งคนที่รักการเรียนรู้เข้าคอร์สต่างๆคอร์ส Fight Your Fat ผมก็ส่งภรรยาผมเข้าด้วยนะแต่ผมก็ต้องผมมีลูกสองอะผมเลี้ยงลูกเองผมก็มีภาระหน้าที่เหมือนกันผมลูกเล็ก แล้วก็ไม่รู้จะทำไงเราก็รู้สึกว่า อันนี้มันคือปัญหาของเราเราต้องเคลียร์ปัญหาของเราถ้าเราอยากจะเดินหน้าให้เร็วเราต้องปลดสัมภาระที่เป็นภาระที่เรา ปลดได้ เราจะเดินหน้าได้เร็วผมก็เลยเลี้ยงลูกอยู่หน้า Fight Your Fat นอนเลี้ยงลูกแบบนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้เราก็ตั้งใจไงผมว่านี่คือสิ่งสำคัญเลยผมค่อนข้างจะจัดเวลามากๆเลยผมมีคติประจำใจส่วนตัวของผมเลยนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะไม่ได้บอกถึงคนอื่นนะครับ ว่า เวลาไม่พอหรือว่าวินัยไม่พอ ผมจะเตือนใจตัวเองแบบนี้เสมอและในวันที่หลายๆครั้งที่ผม จะทำอะไรแล้วมันอีกนิดนึงอีกนิดนึงผมจะคิดแบบนี้เลยประกาศเจตจำนงตัวเองเสมอ ว่าวันนี้เราจะลงมือทำทั้งที่กลัว เราจะลงมือทำทั้งที่กังวล จะลงมือทำทั้งที่กังขา จะลงมือทำทั้งที่ไม่สะดวก จะลงมือทำทั้งที่อึดอัดใจ จะลงมือทำทั้งที่ไม่มีอารมณ์อยากจะทำนั่นแหละครับ เพราะว่าฉันมีสมองเงินล้าน ผมคิดอย่างนี้และทำอย่างนี้เสมอ นี่คือการเรียนรู้เริ่มจากตัวเราเอง อย่าเริ่มจากคนอื่น เพราะว่าธุรกิจนี้เริ่มจากเราเป็นคนแรกนะครับ Self อันที่2 S อันที่2คือการขาย เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าผมขายรีบอลเส้นแรกยังไง ได้ยังไง ผมว่าหลายๆคนอยากรู้นะครับ เนี่ยนี่คือรีบอลเส้นแรกของผม รู้ไหมรีบอลเส้นแรกของผมอ่ะผมไม่ใช่เกิดไปหาลูกค้าคนแรกแล้วขายได้เลยนะผมหาลูกค้าคนแรกลูกค้าคนแรกอ่ะสนใจรีบอลแล้วไปซื้อกับคนอื่นด้วยซ้ำแต่ผมก็ไม่ได้แคร์เพราะผมรู้สึกว่ามันอันนั้นเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้สิ่งที่เราควบคุมได้คือตัวเราเราก็ฝึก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 แล้วก็ฝึกฝึกฝึกไปเรื่อยๆรู้ไหมว่าต้ามาสอน เนี่ยเครื่องชั่งต้ามาสอนวิธีการวัดเครื่องชั่งวันแรกอ่ะนี่เครื่องชั่งของต้านะผมถ่ายรูปเสร็จผมไป search Google และผมก็ไปซื้อเองเลยโดยที่คนไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมา motivate ว่าเฮ้ยต้องมีเครื่องชั่งนะต้องมาทำการตลาดเราเป็นมืออาชีพเพื่อให้มีเครื่องชั่งผมซื้อเครื่องชั่งเครื่องแรกเลยในราคา 6,000 กว่าบาทด้วยบอกได้คำเดียวว่าโคตรแพงเลยตอนนี้เหลือประมาณ 4,000 กว่าด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจของเราเองถ้าวันนี้เราไม่ก้าวที่1ก้าวที่10เราจะได้มาได้ยังไงผมว่านี่สิ่งสำคัญเลยผมไม่ใช่คนเก่งแต่ผมล้มเหลวเก่ง และที่สำคัญคือ ถ้าไม่เคยล้มเหลว แล้วจะเอาอะไรมาเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ใช่ไหมครับ เราล้มเหลวให้เยอะแต่ลุกให้เก่งกว่าการที่เราล้มเหลว แล้วเราจะเก่งขึ้นเราล้มแล้วลุก AR กับโค้ชพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเราจะเก่งขึ้นวันละนิดวันละหน่อยแล้วไม่น่าเชื่ออีก1ปีเราจะรู้สึกว่าเราโคตรเก่งเลยที่เรามองกลับไปปีที่แล้วนะครับ S ตัวที่3คือการสปอนเซอร์การสร้างทีม การสปอนเซอร์การสร้างทีมอีกอย่างหนึ่งคือการให้โอกาสคนเข้าระบบ การให้โอกาสคนการสปอนเซอร์ วันหนึ่งผมเป็นหนึ่งคนที่ผมได้โอกาสจากโค้ชต้า โค้ชพลอย ผมเป็นหนึ่งคนที่ผมทำมารยาทไม่ดีกับพลอยในวันแรกอ่ะพลอยมาบ้านผมผมบอกว่า พลอยมาเจอผมผมบอกว่าผมเป็นคนสวนไปคุยกับคุณมดอยู่ในบ้านครับ อ่ะไปคุยเสร็จมาสปอนเซอร์ผมคุยแฟนสปอนเซอร์ผมยังปิดแฟนสปอนเซอร์ใส่พลอยเลยเนี่ยผมโอ้โหเลวร้ายไหมล่ะมาพยศขนาดเนี้ยแต่ผมได้โอกาสดีๆจากโค้ชต้าโค้ชพลอยไงถ้าวันนั้นผมไม่ได้โอกาสดีๆแบบนี้ผมอาจจะไม่มี Ruby Director กับผมกับมดก็ได้นะครับผมว่านี่คือสิ่งสำคัญแต่ในวันที่เราประสบความสำเร็จแล้วไม่ว่าจะเข็มเล็กเข็มกลางเข็มใหญ่หรืออะไรก็ตามนะครับผมจะมีคติเตือนใจแบบนี้เสมอว่าความสำเร็จใหม่ ที่หลอกเรากับความสำเร็จเก่าที่เคยชิน ผมรู้สึกว่าอันนี้มันใช่ ความสำเร็จใหม่มันอาจจะ หลอกเราให้ดีใจแล้วเราผ่อนคันเร่งแต่ความสำเร็จเก่าทำให้เราเคยชินว่าเฮ้ยนี่มันประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเรามีอีโก้เรามีทิฏฐิจริงๆแล้วเราลืมตัวไปว่าจริงๆเราก็เป็นแค่หนึ่งคนธรรมดาทั่วไปนะครับผมก็เลยสวมหมวกคนเป็น BO ใหม่การที่เราสปอนเซอร์เราก็ต้องทำหมวกเป็นบวก BO ใหม่เลยผมก็ทำสปอนเซอร์ใหม่ผมสปอนเซอร์ไงผมสปอนเซอร์เป็นชุดๆอยากให้เพื่อนๆเห็นว่าผมสปอนเซอร์เป็นชุดๆพร้อมกับผมก็ดูแลทีมงานผมด้วย สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะว่าการที่ทีมงานเราสปอนเซอร์เราสอนงานทีมงานได้ทีมงานเติบโตและเราสปอนเซอร์เป็นชุดๆทำเป็นเพื่อนเขาเราทำเป็นเพื่อนเขาให้ได้เห็นคือเนื้องานคนเก่าผู้นำเราต้องสอนด้วยเนื้องานผมว่าแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะครับเราอย่าเป็นผู้นำที่เป็นปลากลัวการเจ็บจมูกเราต้องกล้าเจ็บจมูก หลายๆคนเคยได้ยินนิทานไหมเรื่องปลาเจ็บจมูก ปลาอยู่ในตู้ปลา แบ่งมีสองส่วนนะครับมีปลาแล้วมีเหยื่อ แต่มีอะไรกั้นอยู่นะครับเราวางแบบนี้ปลามันพุ่งชนเพื่อไปกินเหยื่อแต่กินไม่ได้มันติดกระจก ติดกระจกจนมันเจ็บจมูกมากๆในวันที่เอาที่กั้นออกปลาตัวนั้นก็ไม่กล้าไปกินเหยื่อเพราะมันกลัวเจ็บจมูกวันนี้เราจะไม่เป็นผู้นำที่เป็นปลาเจ็บจมูกเราต้องกล้า ที่จะเจ็บจมูกอีกครั้งหนึ่งผมว่านี่คือสิ่งสำคัญนะครับเราต้องกล้าเจอคำปฏิเสธเป็นเพื่อนทีมงานเพราะเราพูดได้เต็มปากว่าเราก็ทำ3 2 1เหมือนกัน และทำให้รู้ว่าเสียใจแค่ไหน ก็เสียใจได้แต่อย่าละเลยหน้าที่ชีวิตเราต้องก้าวไปข้างหน้าผมว่าอันนี้ผมชอบนะ เป้าหมายชัดปัญหาไม่ค่อยเห็นหรอก อันเนี้ยผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราสปอนเซอร์อยากให้ทุกคนโฟกัสคำขอบคุณ เพราะอะไรเพราะว่าในวันที่เขาขอบคุณเราอะเราจะมีความสุขมากแต่มันจะมีหลายๆคนถามว่าอ้าวก็ผมยังไม่มีทีมงานเลยอะจะขอบคุณจะโฟกัสคำขอบคุณไงวะเอางี้แล้วกันถ้าเราอยากให้เห็นว่าเราโฟกัสคำขอบคุณแต่ง่ายๆก่อน วันนี้เราเป็นหนึ่งคนที่ขอบคุณโค้ชในสายงานเราแล้วหรือยัง ผมว่านี่คือสิ่งสำคัญนะครับผมเชื่อเลยว่าโค้ชทุกคนอาจจะไม่ได้แบบรอคำขอบคุณจากคุณนะแต่วันนี้เราขอบคุณโค้ชอะผมเชื่อว่าโค้ชทุกคนอะมีกำลังใจมีความสุขและเขาก็รู้สึกว่าเขาดีใจจังเลยที่ เขาช่วยทำให้ทีมงานเรามีความสุขได้ผมว่านี่คือสิ่งที่ดีนะครับพลังแห่งการขอบคุณทำให้พลังบวกซึ่งกันและกันผมก็เลยโฟกัสคำขอบคุณวันนี้ผมเป็นหนึ่งคนที่ เพื่อนไม่ได้เห็นด้วยแต่แรกคนแรกที่ผมสปอนเซอร์คือคนนี้เลยเหมือนดาราแพทพัสสนไหมรอไหมรอไหม เอสเป็นหนึ่งคนที่สมัครกับผมคนแรกเลยนะแต่ไม่ได้เชื่ออะไรผมขายของได้ผมเอ้ยมีกำไรค้าปลีกไว้เอาของไปส่งให้หน่อยมันก็เอากำไรค้าปลีกไปแล้วก็หายไป8 เดือน แต่วันนี้ผมก็ไม่ได้มองว่าเขาจะดื้อจะอะไรยังไงผมแค่มองว่าวันนี้ เพื่อนผมถ้าเขากลับมาเขาจะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นผมแค่โฟกัสแบบนี้จริงๆวันนี้เราสปอนเซอร์คนหนึ่งคนเราต้องคิดก่อนว่าเราเปิดโอกาสเพื่อให้เขาชีวิตดีขึ้นนะครับไม่น่าเชื่อว่าเมื่อเร็วๆนี้จ่าเอสก็ถอยเอาผาดมา คันนี้ประมาณเอาง่ายคนที่เป็นจ่าถอยเอาผาดอะไม่ธรรมดาแน่นอนถูกไหมครับรายได้นะครับชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากจากที่2 ปีที่แล้วผมจำได้คุยกันรายได้ เรื่องเงินแค่ 2,000 ยังเป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวนี้จ่าย 20,000 เป็นเรื่องเล็กผมว่าชีวิตหนึ่งคนที่เราโฟกัสอะโฟกัสคำขอบคุณนะมันมีคุณค่าเนี่ยนั่งสบายไหมนี่รถของเขานะครับเพราะว่าผมก็รู้สึกมีความสุขนะดีใจที่เราเห็นคนที่เชื่อเรา แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จนะครับอีกหนึ่งคนคือพี่ออนช่วงนี้หลายๆคนอาจเอ๊ะพี่ออนหายไปไหน รู้ไหมว่าต้นเดือนพี่ออนโทรมาว่าไงพี่ออนบอกว่า โอ้ช่วงนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะพี่มีงานใหญ่ แล้วเขาส่งรูปนี้มา พี่กำลังเอาเงินที่ทำใน Legacy Statement ทำ Legacy ไปลงทุนต่อยอดทำร้านนี้ ร้านนี้ได้ต่อยอดได้กู้วงเงินเยอะขึ้นจากแบงค์ด้วยจาก Statement Legacy และพี่ออนก็บอกผมว่า เขามีความฝันอยากอยู่กับคุณแม่มา20 ปีแล้วคุณแม่เขาอยู่บุรีรัมย์ เนี่ยเร็วๆเนี้ยไม่เกินปีหน้าเขาจะได้พาแม่เขามาอยู่ที่นี่แล้ว มีความสุขไหม อีกคนหนึ่ง ดอนเป็นหนึ่งคนที่ไม่ได้เชื่ออะไรผมมักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนพูดน้อยเป็นผู้ชาย แถมตอนที่ผมทำ Legacy แรกๆเขาก็แซวผมด้วยนะเอ้ยว่าไงเน็ตไอดอลนะครับตอนไปงานใหญ่ก็พาเพื่อนไป แหมแทนที่จะพาเพื่อนมา after พาคนใหม่กลับด้วยไม่ได้มีแววเป็น star แต่มีความตั้งใจนะแต่ ความที่เขาไม่ได้หลุดจากบรรยากาศมีความตั้งใจในการรักการเรียนรู้ผมบอกเลยว่าดอน เป็นอีกหนึ่งคุณพ้นหลักเป็นเหมือนคู่หูผมเลยวันนี้ดอนก็เป็นผู้นำหนึ่งคนที่สร้างองค์กรเติบโตได้ในระยะยาวในวันที่เราโฟกัสนะครับมันมีอีกมากมายหลายๆครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นถ้าเราโฟกัสคำขอบคุณนะเราจะลืมคนปฏิเสธไปเลย ว่ามันจะดีขนาดไหนผมมีหลายคนทั้งพี่โอพี่หนูพี่โจ พี่หนิงมีเยอะแยะมากมายถ้าผมพูดหมดน่าจะประมาณ 2:00 <laughs> นะครับแต่ผมจำความฝันทุกคนได้ที่เขามาบอกกับผมนะครับ S สุดท้ายคือการ support การสนับสนุนทีมการสนับสนุนทีมเพื่อมีการพัฒนาเรียนรู้ในระบบ ตะกี้เนี้ยการสปอนเซอร์เพื่อเชิญเขามาในระบบแต่การ support เพื่อให้เขาอยู่ในระบบและพัฒนาต่อไปมีการ support ต่างๆในรูปแบบที่พลอยพูดเลยการ Good Luck งาน Intro Academy CA หรืองานแคมป์นะครับแต่สิ่งเหล่านี้ จะไม่เกิดเลยถ้าเราไม่มี2อย่างนี้คือเราไม่มีทักษะและสปิริตทักษะถ้าไม่มีเราจะทำให้คนเข้ามาเรียนรู้อะไรบางอย่างไม่ได้เพราะเราขายความคุ้มค่าไม่ได้แต่ทักษะเราฝึกได้สปิริตเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะการสร้างองค์กรกับผู้คนสปิริตเป็นเครื่องมือสำคัญเพราะว่า สปิริตดีนั้นมันจะทำให้คนเขาพูดว่าใครเจอเราคนนั้นโชคดี ผมย้ำนะครับใครเจอเราคนนั้นโชคดีไม่ใช่เราเจอใคร เราจะโชคดี จำอีกครั้งนะใครเจอเราคนนั้นโชคดีเราต้องมีสปิริตนะครับผมอยากทิ้งท้ายประโยคสั้นๆนะว่าเพชรเม็ดสวยแม้เกิดได้ก็น้อยเม็ดคนใจเพชรแม้เกิดยากก็มากค่า เพชรแก่งได้ก็เพราะผ่านกาลเวลา ใจคนกล้าก็เพราะผ่านความอดทน ขอบคุณมากครับขอเชิญกับ MC ครับขอบคุณครับ